สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นบริการอัปเกรดเครื่องทดสอบแรงดึงแรงกด รุ่นเก่าที่มีอายุการใช้งานมานาน หรือเครื่องที่เสียอยู่แล้วนั้นให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และต้องใช้งบประมาณในการซ่อมที่สูงมากๆ หรือบางทีอาจจะต้องรอนานและไม่มีอะไหล่แล้วก็ได้ค่ะ การอัปเกรดจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือก โดยเราจะใช้โครงสร้างเดิมของลูกค้าในการอัปเกรดใหม่ค่ะ ในคลิปข้างต้นจะเป็นการอัปเกรดเครื่อง Universal Testing Machine ยี่ห้อ LLOYD แบบ Single Column Model LRX/E Plus นะคะ โดยเครื่องจะได้รับการอัปเกรดด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสอบเทียบจากห้องแลบที่ได้การรับรอง ISO/IEC 17025 เวอร์ชัน2017 เพื่อส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนใหม่สำหรับการอัปเกรดมีดังนี้ค่ะ Panasonic Servo Motor Panasonic Servo Drive เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ Pulley and Timing Belt ซึ่งเราจะเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพให้กับคุณลูกค้า Bravo Control Board ออกแบบและพัฒนาโดยทีม R&D ของ เทค ควอลิตี้ ซึ่งมีความเร็วในการส่งข้อมูล 1,000 ค่าต่อ 1 วินาที ผ่านสาย USB ค่ะ รวมไปถึงฟังก์ชัน Grip to Grip Separation ฟังก์ชันการตั้งระยะห่างของกริปจับชิ้นงาน โดยเครื่องจะจำระยะจากการทำ Datum Zero Position นั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับ Black Hole Data Analysis and Control Software ออกแบบและพัฒนาโดยทีม R&D ของเราเช่นกันค่ะ ครอบคลุมทุกการทดสอบและมี Standard Library ให้เลือกใช้งานได้เลย คุณลูกค้าสามารถกำหนดเงื่อนไขเองได้ด้วยนะคะ ในครั้งนี้นั้นเราจะเลือกใช้มาตรฐานการทดสอบ ASTM D882 เป็นวิธีการทดสอบที่เกี่ยวข้องกับการประเมินสมบัติแรงดึงของพลาสติกฟิล์มค่ะ Black Hole Software สามารถแสดงกราฟเป็นแบบเรียลไทม์ได้หลากหลายรูปแบบเช่น กราฟเดี่ยว Multigraph Dual X Axis และยังสามารถเปิดกราฟซ้อนกันไม่จำกัดจำนวนเส้นด้วยค่ะ Overlay Graph เราสามารถแสดงกราฟที่ทดสอบใหม่ เทียบกับกราฟที่เราทดสอบไปแล้วแบบ Real Time ฟังก์ชันนี้จะทำให้การบันทึกค่าของผลการทดสอบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณลูกค้าสามารถออกแบบ report ได้ตามต้องการ และส่งไปยัง Excel PDF หรือปริ้นได้โดยตรง สะดวกมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นบริการอัปเกรดเครื่อง Tensile ยี่ห้อ LLOYD ค่ะ ซึ่งบริการนี้จะมีความคุ้มค่ามากกว่าการซื้อเครื่องใหม่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ